สวัสดีทักทายจ้า มาฝึกภาษาสวีดิชง่ายๆ จากประโยคตัวอย่างพัฒนาไปด้วยกันพร้อมกับดาวนะคะทุกคน คนไทยในสวีเดน เดี๋ยวเราจะมาดูประโยค 5 ประโยคที่มีความหมายคล้ายๆกัน แต่จะใช้กับคนที่สนิทน้อยสนิทมากตามที่เหมาะสมนะคะ ประโยคที่ 1 Hur mår du? คุณเป็นยังไงบ้าง สบายดีไหม Hur mår du? คุณเป็นยังไงบ้าง สบายดีไหม ประโยคที่ 2 Hur står det till? เป็นยังไงบ้าง สบายดีไหม Hur står det till? เป็นไงบ้าง สบายดีไหม Hur är det läget? เป็นไงบ้าง สบายดีไหม Hur är det läget? ประโยคต่อไป Hur är det med dig? คุณเป็นยังไงบ้าง สบายดีไหม Hur är det med dig? คุณเป็นยังไงบ้าง สบายดีไหม Är allt bra med dig? คุณสบายดีไหม ทุกอย่างโอเคไหม Är allt bra med dig? สบายดีไหม ทุกอย่างโอเคไหม ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ ยังไม่ติดตามก็กดติดตามกันได้นะคะ Hej då!